สวัสดีครับผม Bike Nice Shop นะฮะมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผมมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะ ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นคันแรกของ Bike Nice Shop เลยนะครับเป็นคันแรกเลยนะที่ซื้อเข้านะครับผม คือก่อนหน้านี้นะบอกตามตรงนะผมไม่กล้าเล่นนะครับไม่กล้าเล่นเลยนะ Ducati นี่ต้องบอกว่าโอ้โหผมขายมาเป็นหลายร้อยคันนะแต่ว่าผมไม่กล้าซื้อเลยนะ ต้องบอกแบบนี้นะไม่กล้าซื้อเลยเพราะว่าส่วนมากใน Ducati เนี่ยมันจะหลายมือนะครับ หลายมือไม่พอนะเลขไมล์เยอะด้วยนะครับผมก็เลยแบบค่า service อะไรมันก็แพงด้วยนะครับ ก็ คันนี้นะครับผม ต้องซื้อเข้ามานะครับผมลองดูนะไม่ลองไม่รู้นะครับผมก็ คันนี้นะ คันแรก Bike Nice Shop เลยนะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Bike Nice Shop ด้วยนะครับผมก็เรามาดูนี่ก่อนนะ มาดูนี่ก่อนเห็นไหม Book Service กุญแจ2ดอกครบรถมือเดียวสายจอดของจริงนะ สายจอดของแท้เลยนะครับผมอ่ะเรามาดูเลขไมล์ เลขไมล์อยู่แป๊บหนึ่งผมขอกดแป๊บหนึ่ง งงๆนะ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้เป็นเลขไมล์อยู่ 14,000 นะครับ 14,000 กุญแจ2ดอก book ครบเลยรถมือเดียวเลขไมล์ 14,000 ต้องซื้อเข้ามานะครับเดิมทั้งคันเลยนะของแต่งเนี่ยแทบไม่มีเลยนะแต่ว่าของแต่งที่สำคัญก็แต่งมาให้แล้วนะครับผมก็คันนี้นะจะเป็น Ducati Monster 821 ปี 2016 รถมือเดียวนะครับผมคันนี้เนี่ยเรามาถึงยุคที่ Ducati ผ่อน 3,000 กว่าบาทแล้วนะ ไม่น่าเชื่อนะครับ Ducati ผ่อน 3,600 นะครับผม 5 ปี ผ่อน 4,100 นะครับ4 ปีเท่านั้นนะใช้เงินออกรถแค่ 15,000 บาทนะครับผมได้ Ducati ไปแล้วนะคันนี้เงินสดแค่ 149,000 บาทนะจัดไฟแนนซ์ 155,000 บาทนะออกรถ 100,000 เฮ้ยไม่ใช่ออกรถ 15,000 บาทนะครับผมจบเลยผ่อน 3,000 กว่าบาท ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเรามาถึงยุคที่ Ducati ผ่อน 3,000 กว่าแล้วนะฮะ มาเรามาดูรอบคันกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมีของตรงของแต่งอะไรบ้างนะ ไฟหน้าสวยๆนะไฟเลี้ยวเดิมนะกระจกเดิมคือเน้นเดิมอ่ะคันนี้นะครับผมจอดของแท้นะ จอดของแท้เลยเนี่ยมีของแต่งที่สำคัญแต่งมาให้ด้วยนะครับกันล้ม Evotech นะแพงนะครับผมกาดหม้อน้ำ ING นะกาดหม้อน้ำ ING ดูฮะ ยางเนี่ยจอดไม่จอดดูลองคิดดูแล้วกันว่าแตกลายงาแล้วดอกยังเหลือเยอะนะครับแต่ว่าแตกลายงาแล้วไม่เป็นไรไปได้ช็อปเปลี่ยนให้ใหม่นะเปลี่ยนให้เป็น Bridgestone Battlax นะครับผมยางสนามให้เลยนะ มูลค่า 7,000 บาทนะไม่บวกเพิ่มนะครับผมนี่จานเบรกสวยเลยนะผ้าเบรกเต็มเต็มนะดูของท่อสวยเลย นะดูเครื่องนะดูโครงแดงนะครับดูเครื่องดูรายละเอียดนะดูเครื่องนะสวยไหม สวยมากนะครับท่อเดิมโรงงาน หายากนะส่วนมากดูคติแต่งเป็นท่อแต่งหมดเลยนะ ขาท่อเดิมเสียงยังดุเลยนะนี่ดูฮะเบาะสวยๆนะเบาะสวยๆนี่ book service คู่มืออะไรครบเลยนะนี่ ท้ายสั้นแต่งมาด้วยของ RNG ตรงรุ่นนะ821นะครับดูยางเสียดายยางนะยางเหลือเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าแตกลายงานเห็นไหมแต่ว่าไม่ได้ช็อปเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะดูฮะโหจานเบรกนี่โอ้โหไม่สึกเลยอะนะ สวิงอาร์มก็สวยๆนะ จอดลงเห็นท่อไหมฮะสีลอกอะจอดจนสีลอกนะฮะ ท่อ เอาไปแต่งเลยนะ เอาไปแต่งเป็นท่อแต่งนี่อย่างดุเลย821โซ่สเตอร์เห็นไหม สนิมเริ่มขึ้นแล้วนะแต่ว่าใช้งานได้ปกตินะ ราคานี้ก็โอ้โหเขาขายผมเห็นราคาตลาดขายอยู่ประมาณ160,000 170,000นะ ไม่ได้ช็อปขายแค่ ขายแค่ 149,000 บาทนะครับดูเครื่องนะสวยๆเลยนะ กันล้ม Evotech ก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนี่ดูสภาพนะครับสภาพ อ่ะนี่ ปั๊มเบรกอย่างเงี้ย ดูแบบ เนียนๆนะเนียนๆ อ่ะอย่างที่บอกฮะ ไม่ 14,000 รถมือเดียว Monster ถังก็สวยๆนะ ถังอะไรก็สวยๆนะครับตรงคำเตือนอยู่ครบนะครับนะประมาณนี้นะนี่ข้างบนก็กระจกเดิมยังเป็นกระจกเดิมมาหายากดูกติกระจกเดิมเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกฮะ เลขไมล์ รอแป๊บหนึ่งเลขไมล์ 14,000นะครับอ่ะอย่างที่ได้เห็นกันเลขไมล์ 14,000เราลองมาฟังเสียง Monster กันท่อเดิมเป็นไงบ้าง เครื่องดูคติต้องแบบ ต้องดังแบบต้องดังนะถ้าไม่ดังไม่วิ่งนะถ้าเครื่องไม่ดังนี่ไม่ใช่ดูคตินะครับ <laughs> ดูคติมันต้องแบบโอ้โหถ้าใส่ท่ออีกใบหนึ่งเนี่ยโอ้โหดุกว่านี้เยอะนะใส่ท่อดูคติอีกใบท่ออะไรเป็น SC ก็ได้นะครับพวกเทอร์มิอะไรเงี้ยโอ้โหเสียงอย่างดุนะฮะ อ่ะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับผม Ducati Monster 821นะปี 2016 นะครับออกรถ 15,000 บาทนะ 15,000 บาทจัดไฟแนนซ์ ราคาเงินสดนะ 149,000 บาท ราคาจัดไฟแนนซ์ 155,000 บาท บริการฟรีทุกอย่างนะครับผม ค่าจัดไฟแนนซ์ 10,000 ถึง 15,000 ทางร้านผมออกให้นะ แล้วก็ราคาตลาดเนี่ยผมเห็นอยู่ขายอยู่ประมาณ 16,000 เอ้ยไม่ใช่ 16,000 เลย 160,000 นะ 160,000 170,000 ก็มีให้เห็นนะครับ ผมขายแค่ 149,000 บาท และสภาพอย่างนี้รถมือเดียวกุญแจ 2 ดอก book ครบ อย่างที่บอกฮะเรามาถึงยุคที่ Ducati ผ่อน 3,000 กว่าแล้วนะฮะใครสนใจลองมาดูที่ Bike Nice Shop ได้นะ มาดูตัวจริงที่ Bike Nice Shop ได้นะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนปี 16 สภาพแบบนี้หายากแล้วนะครับผม โอเค สนใจยังไงก็ทักมาได้เลยนะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ